นำยานี้มาใช้เนี่ย นับแต่เวลานาทีแรกที่รู้ว่าป่วยและมันสามารถรักษาให้หายได้ในเวลาสี่วันตามที่กระทรวงสาธารณสุขเคยแถลงไว้เมื่อปีหกสาม ก็จะมีอัตราผู้ป่วยหายมากขึ้น คนก็จะหายกันเกือบหมดก็จะไม่มีใครกลัวบ้านเมืองเราก็จะกลับคืนสู่ปกติจะกระทบบ้างก็พวกที่ทำมาหากินกับชีวิตประชาชนนั่นแหละครับ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกแฟนเพจไพศาลพืชมงคลที่เคารพ วันนี้ ก็ขอทำเฟซไลฟ์ เป็นการเฉพาะพิเศษสักหน่อยครับ เป็นการทำเฟซไลฟ์เพื่อ กราบเรียนนำเสนอต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ไม่ได้รบกวนอะไรท่านหรอกครับ แต่จำเป็นจะต้องกราบเรียนท่านก็เพราะว่า ในปัจจุบันนี้บรรดาอำนาจทั้งหลาย ในเรื่องการรับมือแก้ไขปัญหาเรื่องโคบ้าเนี่ย เป็นอำนาจของท่านแต่ผู้เดียว เว้นแต่ท่านจะมอบหมายอำนาจนั้นไปให้กับผู้อื่น จึงจำเป็นต้องกราบเรียนต่อท่านโดยตรง วันนี้ เรื่องที่จะกราบเรียนท่านก็คือขอให้ท่านรีบพิจารณา ตัดสินใจ ออกคำสั่ง ให้มีการผลิต และนำยาค็อกเทล มาใช้กับผู้ป่วย ด้วยไวรัสโคบ้าให้เร็วที่สุด เพื่อรักษาชีวิต และช่วยเหลือผู้ป่วยทั้งหลาย ไม่ให้ต้องทนทุกข์ทรมานโดยไม่จำเป็นนานเกินไป ล่าสุดนี้ตัวเลขชัดเจนแล้วว่ามีผู้ป่วยสะสมอยู่ระหว่างการรักษาเนี่ยประมาณ สองหมื่น คนแล้ว ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยอาการหนักถึงแปดร้อยคน วันนี้ก็มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด คน และยิ่งช้านานไปเท่าใด ยิ่งมีผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นเท่าใด การรักษาหายช้าไปเท่าใด ก็จะทำให้อัตราผู้เสียชีวิต มากขึ้นเท่านั้น แม้ไม่เสียชีวิต ผู้ป่วยก็ได้รับความทุกข์ทรมานมาก ความทุกข์ทรมานเป็นประการใดนั้น ก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนี่คือความจำเป็น ที่จะต้องกราบเรียนเรื่องนี้โดยเฉพาะต่อพระท่านนายกรัฐมนตรี แล้วยาค็อกเทลมันเกี่ยวด้วยอะไร ยาค็อกเทลเนี่ยมันเป็นยาผสมนะครับ เป็นยาผสมที่ประเทศจีนได้พบโครงสร้างยาขึ้นตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้ หกสิบสาม คือเมื่อประเทศจีนขอพบว่า ไวรัสโคบ้านี้มันไม่ใช่ไวรัสธรรมชาติ แต่เป็นนวัตกรรม จากการตัดต่อ พันธุกรรมของไวรัสสองชนิด คือไวรัสซาร์ ซึ่ง เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดไข้หวัดมีน้ำมูกและอาการอาจจะรุนแรงตายได้อย่างรวดเร็วด้วย กับอีกชนิดหนึ่งคือไวรัส เอช ไอ วี หรือไวรัสเอดส์ ซึ่งมีคุณสมบัติทำให้รักษายากปอดอักเสบปอดบวม และก็หายใจไม่ออก แต่มันมีคุณสมบัติประการหนึ่งภายใต้กฎพระไตรลักษณ์ก็คือว่า มันสามารถกลายพันธุ์ไปทุกทอดและทุกทอดที่มันกลายพันธุ์นั้นมันก็จะอ่อนแอลงอันนี้เป็นธรรมชาติและเป็นมาช้านานแล้ว เมื่อจีนเขาพบโครงสร้างไวรัสว่าเป็นการตัดต่อพันธุกรรมเพื่อการทำสงครามชีวภาพ เขาก็พบโครงสร้างยา ที่จะใช้ในการปราบไวรัสตัวนี้ โครงสร้างยาที่จีนคิดค้นขึ้นก็คือโครงสร้างยาผสมหรือที่เรียกว่ายาค็อกเทลนั่นนะครับ ยาตัวหนึ่งเป็นยาที่ใช้ในการปราบหรือกำจัดเชื้อ ซา อีกตัวหนึ่งเป็นยาที่ใช้รับมือหรือกำจัด เชื้อ เอช ไอ วี มีชื่อ เรียกกันต่างๆนานานะครับทางประเทศจีนเขาก็เรียกชื่อหนึ่ง ญี่ปุ่นเขาก็เรียกชื่อหนึ่งประเทศไทยเราก็เรียกชื่อหนึ่ง และที่เรียกกันโดยทั่วไปตอนนี้ก็คือยา ฟา ฟามิลาเวียอะไรทำนองนี้นะครับแต่ผมมักจะใช้ เรียกคำว่ายาค็อกเทลเพราะมันเรียกง่ายดี ซึ่งยานี้ ประเทศไทยก็ได้นำมาใช้นานแล้วในการรักษาโรคเอดส์เป็นเวลาเกือบสามสิบปีแล้ว และใช้กันจนกระทั่งเราเป็นเจ้าของแล้วนะครับองค์การเภสัชท่านเป็นหน่วยงานผู้รับผิดชอบในการผลิตและใช้ยานี้มาช้านานแล้ว เป็นแต่ว่าเราไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้รับรองอย. กระทั่งล่าสุดเราก็ส่งตัวอย่างนี้แหละครับไปให้ประเทศจีนเขาใช้และก็ได้ผล ประเทศไทยของเราเอง หลังจากมีการแพร่ระบาดแล้ว คณะแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีก็ได้นำยานี้มาทดลองใช้กับผู้ป่วย ผลปรากฏว่าหายได้ในเวลาแค่สี่วัน จึงมีการแถลงข่าวใหญ่โตไปทั่วโลกเป็นเรื่องโด่งดังสนั่นหวั่นไหว เป็นผลงานชิ้นเอกของคณะแพทย์หนุ่มโรงพยาบาลราชวิถี และต่อมา กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกประกาศฉบับลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ใช้ยานี้อย่างเป็นทางการโดยเป็นอยู่ในประกาศลำดับที่สองนะครับ แล้วก็มีการใช้ยานี้ ก็ได้ผลสำเร็จปรากฏว่าผู้ป่วยในขณะนั้นที่มียอดสะสมในช่วงนั้นแหละประมาณ สามพัน คนก็หายหมดแหละในเวลารวดเร็ว ผู้ป่วย สามพัน คนบางวันหาย สองร้อย คนบางวันหาย สี่ร้อย คน แล้วอยู่ๆไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เราก็ออกประกาศ กระทรวงสาธารณสุขอีกฉบับหนึ่งคือฉบับวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในลำดับที่สองของประกาศนี้ ก็ให้ใช้ยาแก้ปอดบวม มาแทนยาค็อกเทลที่ว่านี้ กลายเป็นอย่างนั้นไป ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องครับในช่วงนั้นประธานาธิบดีทรัมป์ ท่านออกคำสั่งฝ่ายบริหาร ให้ใช้ยาแก้ปอดบวมในการรักษาผู้ป่วยโคม่าในสหรัฐเป็นผลให้ตายกันระเบิดเถิดเทิงเพราะอะไร เพราะต้องรอจนผู้ป่วยเนี่ย ปอดบวมหรือปอดอักเสบเสียก่อน เมื่อปอดบวมปอดอักเสบแล้วก็ต้องใช้เวลาหลายวัน เมื่อปอดบวมปอดอักเสบแล้ว ก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เครื่องช่วยหายใจไม่พอก็ต้องปล่อยให้คนจำนวนหนึ่งตายไปดื้อๆเพราะเหตุนี้ศาลสหรัฐจึงมีคำพิพากษายกเลิกคำสั่งทางบริหารของประธานาธิบดีทรัมป์ไปแล้ว แต่บ้านเรา ไม่เห็นมีการยกเลิกนะครับ การใช้ยาแก้ปอดบวมมันเป็นอย่างไร ยานี้มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีอาการปอดบวมหรือปอดอักเสบแล้ว ตอนนั้นก็เริ่มหายใจไม่ได้หายใจไม่สะดวกอาการก็ทรมานแล้ว ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่บ้านเมืองของเรา เรามีเครื่องช่วยหายใจไม่พอ วันนี้ที่พี่น้องประชาชนยังไม่ตายยังรอดตายอยู่มากๆเนี่ย ก็เดชะบุญ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานเครื่องช่วยหายใจมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็พระราชทานแก่แทบทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือชีวิตของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ เป็นน้ำพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาคุณและพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น แต่กลับไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ พูดถึงเรื่องนี้น้อยไป เฉลิมพระบารมีน้อยไปผมจึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับ แม้กระทั่งได้รับพระราชทานอย่างต่อเนื่องจำนวนมากในขอบเขตทั่วประเทศแล้วก็ตาม แต่เมื่อมันมีการระบาดรอบที่สาม ก็เป็นผลให้ ผู้คนตื่นตระหนกตกใจแห่กันไปตรวจแล้วการระบาดคราวนี้มันกว้าง มีผู้ป่วยสะสมขึ้นไปตั้ง สามหมื่น กว่าคนมีผู้ป่วยระหว่างรักษาเกือบ สองหมื่น คน และมีอาการหนักอยู่ถึง แปดร้อย คน เครื่องช่วยหายใจ ก็อาจจะไม่พอ วันนี้ ผมเจอหมอผู้ใหญ่หลายท่านท่านก็บอกว่าเกรงว่าจะไม่พอถ้าไม่พอก็หมายความว่าไงก็ต้องปฏิบัติอย่างเดียวกับในสหรัฐคือคนป่วยรายไหนที่เห็นว่ามันเออสมควรจะตายก็ปล่อยให้ตายไปไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เพราะเครื่องช่วยหายใจเมื่อใช้แล้วต้องใช้เวลาหลายวันก็จะไม่พอ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าประชาชนถูกกำหนดให้ใครตายหรือใครไม่ตายก็ได้และในยามนั้น ผู้ป่วยไม่มีทางช่วยตัวเองญาติพี่น้องก็พบไม่ได้นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ทีนี้หลังจากนำยาแก้ปอดบวมมาใช้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้กระบวนการรักษาเนี่ย ต้องสอดคล้องกับการใช้ยาแก้ปอดบวมเป็นหลักในการรักษา คือต้องรอให้มันปอดบวมก่อน กว่าจะรอให้ปอดบวมเนี่ยมันก็ต้องรักษาไปตามอาการก่อน แต่เดชะบุญครับ ไอ้โรคนี้มันเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรง ผู้ป่วยด้วยโรคโคบ้าเนี่ยมีสองประเภท ประเภทหนึ่งคือผู้ป่วยที่ไม่มีโรคประจำตัว ผู้ป่วยเหล่านี้ท่านไปดูตัวเลขได้เลยครับ จะสามารถรักษาให้หายโดยตามการรักษาตามอาการเท่านั้น หายได้ในเวลาสามวันห้าวันเจ็ดวันก็หายแล้ว ผู้ป่วยด้วยโรคโคบ้า กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ป่วยประเภทนี้แล้วหายเกือบทั้งหายทั้งหมดนะครับหายเกือบทั้งหมดก็ว่าได้ ประเภทที่สองคือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว โรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวาน โรคหัวใจโรคเกี่ยวกับเลือดโรคมะเร็งโรคปอดโรคไตโรควัณโรค ซึ่งมีการอาการปอดอักเสบอยู่แล้ว รวมทั้งโรคความดันด้วยนะครับ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้ เมื่อสัมผัสเข้ากับเชื้อโคบ้า ก็ทำให้เกิดลิ่มเลือด ขึ้นในเลือด นั่นในหลอดในหลอดเลือดนะครับก็ทำให้ช็อกน็อกตายได้ในเวลา หนึ่งถึงห้า วันรวดเร็วมาก และเพราะเมื่อปอดอักเสบมากขึ้นก็เกิดแบคทีเรียขึ้นในปอด เพราะฉะนั้น ผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จึงเป็นการเสียชีวิตเพราะลิ่มเลือดอุดตันและเพราะแบคทีเรียที่กัดกินทำให้ปอดหายใจไม่ได้ก็ตาย มี น้อยมากครับ ที่ตายด้วยเชื้อไวรัสโควิดโดยตรงหรือโคบ้าโดยตรงเนี่ยผมยังไม่ได้ยินว่ามีใคร ที่ตายด้วยโรคโคบ้าโดยตรง ทั่วโลกและในบ้านเมืองของเราวันนี้รายงานผู้เสียชีวิต จากโคบ้านะครับ เป็นการรายงานเอาตัวเลขจากการที่ไม่เคยพิสูจน์เลยแม้แต่คนเดียว ว่าผู้ตายนั้นมีสาเหตุการตายที่แท้จริงเพราะอะไร ซึ่งปกติถ้าชันสูตรศพนะครับก็จะรู้ว่า สาเหตุอะไรที่ทำให้ตายกันแน่เมื่อไม่ได้พิสูจน์ศพ ไม่ได้พิสูจน์สาเหตุการตายแล้วนำมาบอกประชาชนว่าเป็นการตายด้วยโรคโคบ้าก็เลยทำให้คนตกใจกลัวซึ่งผมขอเรียนนะครับว่า ผู้ที่เสียชีวิตเกือบทั้งหมด เป็นผู้ป่วยประเภทที่สองคือมีโรคประจำตัวและสาเหตุการตายเกือบทั้งหมด ตายจากเกิดลิ่มเลือดอุดตันและเกิดจาก แบคเชื้อแบคทีเรีย ทีนี้เมื่อยา ค็อกเทลได้รับการประกาศให้ใช้แล้วนี่นะครับ จะเป็นเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้แหละ องค์การเภสัชซึ่งผลิตยานี้ใช้มาตั้งร่วมสามสิบปีแล้วมันก็หายเงียบกันไปเฉยๆ มีการสั่งซื้อยานี้เข้ามาจากต่างประเทศในปีที่แล้วนะครับช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาไปดูนะครับหลายหน่วยงานแย่งกันซื้อ ถ้าท่านนายกจำได้ ก็อ่านข่าวผมอ่านข่าวนะครับเพราะว่าท่านโมท่านโมโหนะครับที่หลายหน่วยงานแย่งกันซื้อจึงเป็นเหตุให้มีการออกคำสั่ง ห้ามไม่ให้หน่วยงานซื้อโดยเปะปะต้องให้องค์การเภสัชเป็นผู้ซื้อรายเดียวนั่นก็แก้ปัญหาไปได้ปลอหนึ่งและจนวันนี้มันก็เงียบหายไป ทีนี้แพทย์พยาบาลและผู้ป่วยจำนวนหนึ่งเขาก็ต้องการใช้ยานี้เพราะมันสามารถรักษาให้หายได้ในเวลาแค่สี่วันตามที่กระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรัฐมนตรีอนุทินได้เคยแถลงการไว้พร้อมกับคณะแพทย์ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนกุมภาพันธ์เหล่านั้นนะครับ คนทั้งหลายก็เชื่อถือ เพราะฉะนั้นแพทย์บางส่วนก็ต้องการยานี้ แต่เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้มีการออกข้อกำหนดภายในครับ ยานี้จะให้ใช้ไม่ได้ ถ้าแพทย์เห็นสมควรต้องใช้หรือคนไข้ญาติคนไข้เรียกร้องขอใช้ยานี้ ก็จะต้องขออนุญาตไปยังเขตสาธารณสุข เมื่อสองสัปดาห์ก่อนผมได้อ่านข่าว แพทย์โรงพยาบาลย่าน ปากน้ำนะครับ ร้องขอใช้ยานี้ไปยังเขตสาธารณสุข ปรากฏว่าทั้งคนไข้ทั้งญาติคนไข้ทั้งหมอบ่นกันเป็นการใหญ่ครับเพราะกว่าจะได้ยามาใช้เวลาสี่วันคนไข้ได้รับการทรมานเป็นอันมากแล้วก็หายไปแล้ว มาวันนี้อีกแล้วล่ะครับ เมื่อเมื่อวานหรือวันนี้นะครับ แพทย์โรงพยาบาล รามาวิภาวดี ได้โวยวายว่า อยากให้ ผู้มีหน้าที่ส่งยาค็อกเทลให้เร็วให้ให้เร็วสักหน่อยทำไมจะต้องมาขัดขวางกันไว้ อ้าวนั่นก็เป็นเรื่องที่แพทย์เขาต้องการแต่ว่ามันถูกบล็อกการใช้หรืออย่างไรก็ไม่รู้แหละครับทำไมล่ะครับยาที่จะช่วยชีวิตประชาชนเห็นผลประจักษ์แล้วเนี่ยมันใช้ยากใช้เย็นใช้ลำบาก เมื่อสองวันก่อนก็มีข่าวว่าองค์การเภสัชกำลังนำเข้ายาค็อกเทลมา สองล้านเม็ด ยานี้หนึ่งโดส หมายความว่าที่จะใช้กับคนไข้หนึ่งคนนี้หกสิบเม็ดนะครับ ก็พอจะใช้ ถ้าปัจจุบันจำนวนคนไข้ประมาณ สองหมื่น คนเนี่ยก็ต้องใช้เราล้านสองแสนเม็ดเมื่อท่านสั่งเข้ามาล็อตใหม่นี่แหละตามข่าวเนี่ยสองล้านเม็ดก็จะช่วยเหลือชีวิตคนได้ อ่า เกือบเกือบ สองหมื่น คนนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น วันนี้ยานี้ก็อาจจะไม่พอ และถ้าใช้ยานี้มันสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันเวลาแรกที่รู้ว่าป่วย เมื่อเป็นอย่างนี้คนไข้ก็ได้รับความทุกข์ทรมานน้อยลง ลองนึกดูสิครับ ถ้านำยานี้มาใช้เนี่ย นับแต่เวลานาทีแรกที่รู้ว่าป่วยและมันสามารถรักษาให้หายได้ในเวลาสี่วันตามที่กระทรวงสาธารณสุขเคยแถลงไว้เมื่อปี หกสาม ก็จะมีอัตราผู้ป่วยหายมากขึ้น คนก็จะหายกันเกือบหมดก็จะไม่มีใครกลัวบ้านเมืองเราก็จะกลับคืนสู่ปกติจะกระทบบ้างก็พวกที่ทำมาหากินกับชีวิตประชาชนนั่นแหละครับ ทีนี้โชคดีของบ้านเมืองในขณะที่มีข่าวข่าวว่ายาค็อกเทลขาดนี่นะครับ เมื่อวานก็มีข่าวว่า สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่าง ท่านได้มีพระเมตตา พระราชทานยาค็อกเทลมาให้ เจ็ดหมื่น เม็ด เจ็ดหมื่น เม็ดเนี่ย จำนวนนี้เพียงพอนะครับ ที่จะใช้กับผู้ป่วยอาการหนักร่วมแปดร้อยคนในขณะนี้รีบนำไปใช้เถอะครับเมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างนี้ ก็สนองพระเดชพระคุณท่าน รีบนำยาเนี้ยออกไปใช้กับผู้ป่วยอาการหนักทั้งแปดร้อยคนนี้แหละครับรีบไปใช้เลย การช่วยชีวิตคนแปดร้อยคนนี้เป็นเรื่องด่วนเป็นเรื่องจำเป็นนี่แหละ จึงเป็นเหตุที่ผมจะต้องนำมากราบเรียนให้ท่านนายกทราบและวันนี้นะครับก็มีข่าวดีเนี่ยบ้านเมืองของเรายามวิกฤตเนี่ย พวกขุนนางตงฉินเนี่ยก็จะปรากฏขึ้น วันนี้ตั้งแต่สองสามวันมาแล้วนะครับเริ่มต้นก็มีข้าราชการในองค์การเภสัชท่านเริ่มทนไม่ไหว ท่านเริ่มมาเรียกร้องให้องค์การเภสัชผลิตยาค็อกเทลขึ้นใช้และวันนี้ก็มีข่าวว่าท่านผู้อำนวยการองค์การเภสัชออกมาแล้วครับ ท่านบอกว่า องค์การเภสัชซึ่งได้ผลิตยานี้มาตั้งนานเนกาเลแล้วเนี่ยและตอนหลังผลิตไม่ได้เนี่ย เหตุที่ผลิตไม่ได้ก็เพราะมีมือดีครับไปขอจดทะเบียนสิทธิบัตรไว้กับผู้มีอำนาจหน้าที่ในบ้านเมือง อ้างว่าเป็นเจ้าของเป็นบริษัทต่างชาติ แล้วมันขอจดทะเบียนมีเงื่อนงำเจ้าหน้าที่และผู้บริหารองค์การเภสัชเภสัชก็บ่นกันพึมแต่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือใครอะไรได้ ตอนนี้ ผู้อำนวยการท่านแถลงแล้วว่าว่านะครับท่านจะให้รีบดำเนินการผลิตเพื่อช่วยชีวิตพี่น้องร่วมชาติของท่าน ถ้าจะถูกฟ้องก็ก็ฟ้องกันไปให้เขาฟ้องทีเถอะครับมันจะได้ล้างบางไอ้พวกโกงชาติพวกนี้กันเสียทีหนึ่ง ยานี้เราผลิตมาตั้งนานแล้ว และใครมีสิทธิ์วันนี้นะครับหมดสิทธิ์แล้ว คือการถือสิทธิบัตรนี่มันมีเวลาคุ้มครองแน่นอนเมื่อเลยเวลาแล้วเนี่ยการคุ้มครองนั้นก็หมดไป ที่สำคัญการมาขอจดเป็นเจ้าของสิทธิบัตรในเมืองไทยเนี่ย มันต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาของบ้านเมืองของเรา ซึ่งวันนี้ก็มีการโต้แย้งกันอยู่มากมายว่ามันมีเงื่อนมีงำ พูดง่ายๆนะครับมีพฤติกรรมที่มีการขายชาตินะพูดง่ายๆ มิฉะนั้นของดีอย่างเนี้ย เราจะไม่ทำได้ยังไงการช่วยชีวิตคนไทยและถ้าเราทำดีนะครับ การผลิตยานี้ในเมืองไทยเนี่ย ที่เคยทำมาต้นทุนเม็ดละสามบาท โดสหนึ่งหกสิบเม็ดก็ร้อยแปดสิบบาท ยานี้ผลิตในอินเดียก็มี อินเดียเนี่ยประมาณร้อยห้าสิบบาทเยอรมันก็มีสองร้อยห้าสิบบาทญี่ปุ่นมีร้อยห้าสิบบาท ของเรานี่มันถูกสุด แล้วทำไมไม่ทำล่ะครับ นี่แหละเป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียนขอความกรุณาท่านนายกรัฐมนตรีอำนาจอยู่ในมือเต็มเปี่ยมใช้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนให้เห็นประจักษ์นะครับวันนี้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านก็มีน้ำพระทัยเมตตาพระราชทานยามาให้แล้ว ผู้มีอำนาจหน้าที่ในการผลิตท่านก็อยากผลิตแล้วหมอจำนวนมากก็อยากจะใช้แล้วแต่มันติดขัดเอาออกไปใช้ไม่ได้ไม่จำกัดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ยาที่เข้ามาอยู่ไหนก็ไม่รู้ รีบเถอะครับท่านกรุณาใช้อำนาจให้องค์การเภสัชเร่งผลิตยานี้ตามอำนาจหน้าที่ที่เคยปฏิบัติมาและยาที่เข้ามาแล้วก็ให้ดำเนินการตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาลำดับที่สองให้รีบใช้โดยสะดวกโดยรวดเร็วใครไปกักไปกักไว้เนี่ยต้องเอามาลงโทษตามกบินเมือง ถ้าคนไข้ตายนะควรจะถือว่าไอ้คนกักคนกักพวกเนี้ย มีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาด้วยญาติพี่น้องของใครตายเพราะเหตุนี้นะครับท่านควรจะไปดำเนินคดีกับไอ้พวกนี้ให้มีการสืบสวนไต่สวนกันเสียทีนะครับ บ้านเมืองมันเต็มทีแล้วนะครับ ผมเองปกติไม่อยากกราบเรียนรบกวนท่านนายกหรอกเพราะภาระท่านมากอยู่แล้วแต่วันนี้มันเหลืออดครับ เห็นแก่ชีวิตประชาชนเห็นแก่ความเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎรทั้งแผ่นดินเห็นแก่ภัยพิบัติเสียหายของประเทศชาตินะครับขอความกรุณาถ้าท่านนายกใช้อำนาจอย่างนี้ผมว่ามีแต่เสียงแซ่ซ้องสาธุการจำเริญลอย น้ำพระทัยเมตตาของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอสิครับทันทีที่ข่าวพระราชทานยาค็อกเทล เจ็ดหมื่น เม็ดเพื่อช่วยชีวิตประชาชนเสียงแซ่ซ้องสาธุการทั่วประเทศ นี่ผมไม่ได้ยินเสียงเทวดานะครับถ้าผู้มีบุญญาฤทธิ์สามารถฟังเสียงเทวดาได้ผมว่าเทพยดาฟ้าดินก็คงอนุโมทนาสาธุในน้ำพระทัยของพระองค์ท่าน ทำไมต้องให้ภาระไปตกอยู่แก่พระมหากษัตริย์แก่พระบรมราชวงศ์ล่ะครับ รัฐบาลมีอำนาจมีหน้าที่มีงบประมาณมากมายแล้วทำไมมันจึงติดขัดอยู่อย่างนี้เนี่ยผมก็เอาภาระเนี้ย มามอบให้กับท่านนายกรัฐมนตรีแต่ควรจะถือเป็นโอกาสนะครับ เป็นโอกาสว่านี่แหละเป็นโอกาสที่จะสร้างคุณงามความดีเป็นโอกาสที่จะช่วยชาติบ้านเมืองและราษฎรและเกียรติคุณของท่านจะเป็นที่แซ่ซ้องครับ ก็วันนี้ก็เอาเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล